ถามหลวงตาว่าเบี้ยแก้มีดหมองัวธนู หลวงตาก็บอกผมว่าเสกบ่เป็นตอนนั้นเนาะแม่นบ่หลวงตา
เออเออ
3 ปีก่อนแม่นบ่ครับ
เออ
จำได้เนาะครับ
เออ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 
สาเหตุที่หลวงตาว่าเสกบ่ได้เสกบ่เป็นบ่ฮู้จักมีดหมอ บ่ฮู้จักเบี้ยแก้นะ ย้อนว่า ย่านวัฒนายนี่มาตัวแม่นบ่หลวงตา
เออ
สิให้เสกฟรีแม่นบ่พ่อใหญ่ แม่นบ่ครับ
แม่แม่แม่ลูกแม่ บางอย่างมันบ่แม่นเขตที่แล้วล่ะ อันไหนไหนกับคุณค่าของแม่มดของเก่าแม่มด
ย่านว่ามาตัวเอามาหลอกให้เสกฟรี
เอาบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังหรอกเขาอันเรื่องคนเขาสิว่ากันนี่กระจางกะเฮาใจหนักไง
ครับ
นักกันไว้อย่าไปย่อข้อมันเลยล่ะเราอย่าไปย่อข้อเฮ็ดไปว่า เฮ็ดไปว่าค้ำไป ว่ากับพ่อไงสั่งให้คักโลกจังซั่นอ่ะคนมองคุณค่าข้างวัดข้างว่าก็คือกลัวเฮาก็คอย เชื่อถือได้ อ่ะคนบ่มีผลประโยชน์กับมันจังไดอ่ะ คือไปคือมาแล้วมันก็ขั้นไปอ่ะพวกนั้นครับ แล้วก็มักถวายกู หาพันหมื่น20,000 30,000เขาน่ะ มันจะเอาหนังมาเลยให้ใจสร้าง
รถตู้มันสิได้จังไดเนาะ
บ่ได้หรอก
1,700,000หลวงตา 1,700,000
ร่างเจ็ดแขนเล่ามันเกลียวบางอย่างก็ บ่มันก็เขานี่ไหนพอไงว่า เพิ่นแล้วอันนี้แล้วเพิ่นก็หาก็ไปอีกรุ่นไม้ไปอีกเพิ่นก็สิเฮ็ดของงามให้ การวาของเพิ่นออกเฮ็ดของงามแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดโบให้การวาของเพิ่น
โรงเย็นก็ซื้อเนาะพ่อใหญ่
เออนั่นรถเยอะก็คือ
ปัจจัยก็เอามาถวายเนาะปัจจัยมีดก็มาถวายเป็นแสนบ่ ประกันรถอีก 4-5 หมื่นนั่น
นั่นไงคนไงคือกันก็ได้นะ
แม่นบ่ <laughs> ไผสิมาซอยแนวนี้
บ่มีผู้มาซอยหรอกอ่ะ
เว้าได้อยู่แต่ว่าบ่มาเฮ็ดเนาะหลวงตา ไผก็